จะไหวไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห เออ
หลบไปสิ
และแล้วเขาก็เสียชีวิตด้วยดาบของตัวเอง
หลวงพ่อโต๊ะไม่ช่วย
แม่
สิงแก้ว
แม่ช่วยสิงแก้วด้วย
ใจเย็นก่อนนะลูก
สิงแก้วไม่ได้ทำนะแม่
นี่มันเรื่องอะไร
วันนี้สิงแก้ว
ลูก
ตั้งใจจะเดินทางไปสมัครเป็นทหารในเมือง แต่ระหว่างกลางทาง สิงแก้วเดินสวนทางกับคนกลุ่มหนึ่ง เขาเอาผ้าโพกหัว เขาเอาอาวุธมีด มายื่นให้กับสิงแก้วแม่
สิงแก้ว
สิงแก้วก็รับว่าไว้ ในความที่รู้เท่าไม่ถึงการ หลังจากนั้น ทหารก็รุมกันจับตัวสิงแก้วเข้าไปในเมือง ทุกคนเข้าใจผิด คิดว่าสิงแก้วเป็นคนร้าย ที่คิดรอบปลงพระชน
แก้ว
องค์กษัตริย์ชัยพร สิงแก้วพยายามอธิบายแล้วแม่ แต่ว่าไม่มีใครเชื่อสิงแก้วเลยไม่มีใครฟังสิงแก้วเลยแม่
แก้ว สิงแก้วลูก
ตอนนี้ชายมีคำสั่ง ให้เพชฌฆาต จับสิงแก้วไปประหารชีวิตแล้วแม่
สิงแก้ว
แม่ช่วยสิงแก้วด้วยนะแม่สิงแก้วสาบานได้
แม่เชื่อว่าลูกไม่ได้เป็นคนทำ
สิงแก้วไม่เคยคิดที่จะทำอะไรแบบนี้นะแม่
สิงแก้วฟังแม่ให้ดีนะลูกนะ ตราบใดที่แม่นวลจันทร์ยังมีชีวิตอยู่ แม่จะช่วยลูกเอง
แม่ แม่ช่วยสิงแก้วด้วยนะแม่สิงแก้วไม่ได้ทำจริงๆแม่สิงแก้วยังไม่อยากตาย แม่ช่วยสิงแก้วด้วย
ได้โปรดเถิดนะเจ้าค่ะ ดิฉันชื่อว่านวลจันทร์ ดิฉัน เป็นแม่ของเจ้าสิงแก้ว ที่ดิฉันมาที่นี่ ต้องการที่จะมาขอความเป็นธรรมให้กับเจ้าสิงแก้วเจ้าค่ะ ดิฉันเลี้ยงลูกมาตั้งแต่เล็กจนโต ย่อมรู้นิสัยดี ว่าเป็นคนยังไง อย่างมาก ก็แค่สมเลเทเมาไม่เอาการไม่เอางานแค่นั้น มันไม่มีปัญญาที่จะไปฆ่าใครได้หรอกเจ้าค่ะ ได้โปรดเมตตา ไว้ชีวิต เจ้าสิงแก้วมันด้วยนะเจ้าค่ะ แต่ถ้าหากแม้นว่า มันลดหย่อนผ่อนโทษไม่ได้จริงๆก็เอาอีนวลจันทร์คนนี้ ไปฆ่าแทนเถอะนะเจ้าค่ะ
แม่หนู สิงทองเองแม่
สิงห์ทอง
แม่หนู
สิงห์ทองลูก
สิงทองเองแม่
สิงห์ทอง ช่วยน้องด้วยนะลูก
แม่
สิงห์ทอง
ฟังสิงห์ทองก่อนได้ไหม
แม่เชื่อว่าน้องไม่ได้เป็นคนทำก็ช่วยน้องด้วยนะลูก
แม่กลับไปบ้านก่อนได้ไหม แม่มาขวางทางแบบนี้เดี๋ยวแม่จะมีโทษติดตัวไปอีกคนหนึ่งกลับไปบ้านก่อนนะเดี๋ยว
สิงห์ทอง
ฉันจะตามกลับไป
จะให้แม่กลับบ้านได้ยังไง เกิดเรื่องเลวร้ายกับน้องแบบนี้ แม่กลับบ้านไม่ได้
ฉันไม่ได้ทำพี่
สิงห์ทอง ได้โปรดเถอะนะลูกนะ ช่วยน้องมันด้วย
พี่
ช่วยน้องมันด้วยดูว่าแม่ขอร้อง
พี่ช่วยฉัน
จะให้แม่
แม่อย่าว่า
ได้
ร้ายก็ได้นะลูก
ฉันแม่
ฉันไม่ได้ทำจริงๆพี่
แม่
ฉันไม่ได้ทำ
สิงแก้ว มีโทษติดตัวคิดจะลอบปลงพระชนองค์เหนือหัว ของกลางมัดตัวน้อง ไม่มีใครสามารถช่วยน้องได้เลย
สิงแก้ว
น้องจะผิดจริงหรือไม่จริงผมไม่รู้
ช่วยน้องเถอะนะ
แต่ ต่อให้แม่ขอร้อง น้ำตาไหลเป็นสายเลือด ผม ผมก็ช่วยแก้วไม่ได้จริงๆแม่
สิงห์ทอง
ผมไม่มีหนทางช่วยมันแล้ว
คำก็ช่วยไม่ได้ สองคำมึงก็ช่วยน้องไม่ได้ มึงยังมีความเป็นพี่อยู่หรือเปล่า
แม่
มึงเคยเห็นมันเป็นน้องหรือเปล่า
แม่ แม่
มึงไม่รักมันเลยใช่ไหม
แม่
อำนาจมันอยู่ในมือมึง มึงช่วยน้องได้แต่มึงกลับไม่ช่วย อ๋อ เพราะมึงเกลียดน้องเป็นทุนอยู่แล้วใช่ไหม มึงกลัวว่าน้อง จะได้ดีกว่ามึงใช่ไหมก็ได้ ถ้ามึงจะฆ่ามัน มึงก็ฆ่ากูอีนวลจันทร์ได้เลย
แม่
มึงฆ่ากูเลย
แม่ แม่
แม่ แม่ไม่เข้าใจผมจริงๆคำก็เกลียดสองคำก็เกลียด สิงแก้วมันน้องผม ผมไม่เคยเกลียดสิงแก้วเลยก็ได้ ผมจะพิสูจน์ให้แม่เห็นวันนี้ ผมจะปล่อยให้แก้วกับเพื่อน ให้หนีไปก็ได้
สิงแก้ว
ท่านฟังให้ดีนะ เหตุการณ์ครั้งนี้
แม่
เราขอรับผิดชอบ เราฆ่าน้องเราไม่ได้ เราจะปล่อยน้องเราไป ถ้าหากมีใครตายสักคนหนึ่งเราสิงห์ทองจะขอตายเพียงคนเดียว
พี่สิงห์ทองพูดจริงหรือเปล่าแม่
คิดดีแล้วจริงเหรอท่านสิงห์ทอง
ข้าคิดดีแล้ว
ก็ได้ อย่าลืมคำพูดก็แล้วกันถ้าเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น ท่านรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว
ข้าสัญญา ฉันกลับไปก่อน
สิงแก้ว
แม่
รีบไปเถอะลูกลูกปลอดภัยแล้วไป
สิงแก้วขอบคุณนะแม่
สิงแก้ว
ลูก
พี่
พี่เชื่อใจเจ้าแต่ตอนนี้ ที่นี่อยู่ไม่ได้แล้วเขตชายแดนเท่านั้นรีบหนีไปก่อนไป
ฉันขอบคุณพี่มากนะพี่
เร็ว
ที่พี่ให้โอกาสฉัน
ไปลูก
ฉันไม่ได้ทำจริงๆพี่ฉันฝากพี่ดูแลพ่อกับแม่
ไปก่อนเถอะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
สิงแก้วรีบไปไม่ต้องห่วงแม่
ด้วยนะ
ดูแลตัวเองให้ดี
ลูก
สิงแก้วสัญญาสิงแก้วจะรีบหาดาวประดับป่า
ด้วย ดูแลน้องกูด้วยนะ
กลับมาหาแม่เร็วที่สุดนะแม่
รีบไปสิงแก้วรีบไปลูก
แม่ดูแลตัวเองด้วยนะแม่สิงแก้วไปก่อน
แม่
รีบไป
ปล่อยแก้วไปเถอะ
ฉันฝากพ่อกับแม่ด้วยนะพี่พี่สิงห์ทอง